เอาเรามาทดสอบตัว SCADA กันนะครับผม SCADA ที่เขียน นี่ครับผมบน Visual Studio นะครับผม มาดูนะครับ จะเปิดออกมาจะเป็นตัวสถานะของหลอด LED ครับผมซึ่งจะอ้างอิงกับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้จะคุยผ่านตัว Serial นะครับผม หลักการแรกก็จะมีการเลือก COM port นะครับผมที่ผมจะใช้งานนะครับ ครับจากนั้นก็กด Connect มันจะขึ้นสถานะคือไอ้ Connect On นะครับผมดูครับ แล้วก็สามารถควบคุมได้หมดนะครับสังเกตนะผมจะทำการเปิด all นะครับผม เปิดทั้งหมดนะครับติดแล้วครับทั้งหมดก็ติดบนสถานะก็ติดเหมือนกันนะครับผม ลองใหม่นะครับ off all แล้วก็ปิดทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ on ตัวที่1นะครับ ตัวที่2ครับผมตัวที่3 4ตัวที่5ครับผมก็ประมาณนี้ ซึ่งมันจะมีบอก status นะผม status ให้เราเขียนไหนแล้วก็บอกได้แต่ผมเขียนแค่อันเดียวนะผม กด clear data นะครับ ปั๊บโอเคแล้วก็กด off all นะครับ เรียบร้อยปิดแล้วครับ นี่ครับผม ซึ่งตัวนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้อีกมากมายหลายอย่างนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการผู้ออกแบบนะครับผม ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวอาจจะมีคลิปมาสอนนะครับผมใครสนใจก็ ลองดูครับเดี๋ยวจะมีคลิปรอกันนะครับผมคลิปพวกนี้ ผมจะสอนเกือบทุกอย่างนะอะไรที่ผมทำได้ผมก็สอนถือว่าเป็นการแชร์กันไปครับ โอเค เราสามารถประยุกต์ในการใช้งานจากการคุยของพวก ซึ่งมันสามารถคุยสื่อสารกับ PLC ได้นะผมดึงเราก็ต้องดูว่า PLC มันอ่านมาเป็น serial อะไรครับ ในตัวของ อ่านของค่า debug นะครับผม เอาใหม่นะครับ on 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 off on นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้เราทำการติดตั้งบนตัว Windows นะครับผม เนี่ยผม